ก็วันนี้ต้องต้องต้องชื่นชมน้องๆนะครับที่ที่ follow แท็กติกได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอีกอย่างหนึงก็คือวันนี้เขาเขามีหัวใจที่เป็นนักสู้มากๆนะครับก็ขอบคุณน้องๆที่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  follow ในในเรื่องของการเล่นนะครับผมต้องบอกว่าเราในช่วงที่ผ่านมาเราทำงานกันหนักมากแล้วซ้อมมันเยอะมากนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องๆนะครับต้องบอกว่าวันนี้เขาเขาเขาทำในตามคอนเซ็ปต์ได้ดีมากๆนะครับ
ครับแล้วก่อนเริ่มเกมเนี่ยพี่ดาร์ทเห็นกระตุ้นนักเตะว่าวันนี้ต้องวิ่งสู้ฟัดเลยพี่
คือมันแน่นอนอยู่แล้วครับเราเราเรามีปรัชญาการเล่นเรามีสไตล์ที่ที่ที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในในในการเล่นของแพร่ยูไนเต็ดเราเราเรายึดมั่นในในตัว philosophy แล้วก็เรื่องของ style of play อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเล่นกับทีมไหนหรือว่ามันจะเป็นในสไตล์แบบไหนเรายังยึดรูปแบบแล้วก็การเล่นของเรานะครับเราไม่มีทางเปลี่ยนแน่นอนนะครับ
ครับแล้วการมาเยือนพัทยายูไนเต็ดถือว่าเป็นงานยากมากน้อยแค่ไหนครับพี่
คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราเราก็ทำการบ้านพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เราก็เห็นหลายๆเกมที่พัทยาทำได้ดีนะครับแล้วก็เราก็พยายามมาปรับนะครับแต่จริงๆแล้วเราเราเราพยายามที่จะเล่นในรูปแบบของเราอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าเราเราทำกันได้ดีนะครับแล้วก็ต้องไปปรับอีกพอสมควรเลยนะครับในโดยเฉพาะเรื่องของการเล่นในแมตช์ต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าในในแมตช์กลางสัปดาห์เราจะเล่น เอฟ เอ คัพนะครับ
ครับแล้วชัยชนะสามประตูต่อหนึ่งเนี่ยมันเรียกความมั่นใจให้กับน้องๆแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชมากน้อยแค่ไหนครับพี่
ครับแน่นอนคือคือสามแต้มเนี่ยนะครับนะเราเราค่อนข้างที่จะดีใจแล้วก็เราผมผมค่อนข้างภูมิใจกับน้องๆด้วยนะครับที่ได้เต็มอ่าแมตช์สามไอ้สามแต้มวันนี้นะครับก็อยากจะมอบให้กับแฟนบอลนะครับที่อยู่ทางบ้านตัวแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตั้งโซเชียลนะครับแล้วก็อย่างคือวันนี้เขา เขาทำได้เต็มที่นะครับแล้วก็ขอมอบแฟนบอล กับชาวแปดทุกคนนะครับแบบว่าอยู่ตีนี่เองหรือว่าอยู่ตีที่ตามอยู่ตีกรุงเทพเองหรือว่าอยู่ตีบ้านเราเองนะครับก็ขอมอบสามแต้มนี้ให้ครับ คนแปดทุกคนนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับแม่ติ๊กแม่ไก่แล้วก็โคปี้นะครับที่ให้การ support แล้วก็สนับสนุนทีมมาตลอดและอย่างหนึ่ง ผมในฐานะคนลูกหลานของมันแปดผมมีวันนะครับนะยอมแพ้ที่แน่นอนผมจะต้องป้าแปรยูไนเต็ดไปที่ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับผมมั่นใจในตัวผู้บริหารเองแล้วก็มั่นใจในตัวน้องๆนะครับทีมนักฟุตบอลเองแล้วก็มั่นใจในตัวสตาฟนะครับทุกคนนะครับเขาจะทำงานหนักกันต่อไปแล้วก็จะสู้เพื่อคนเมืองแปรครับขอบคุณมากครับ
ครับให้พูดถึงเกมนัดหน้านี้หน่อยพี่
แน่นอนเกมในนัดหน้าเราเรามีทั้ง เอฟ เอ ครับแล้วก็เกมที่เราจะกลับไปรับเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็แน่นอนครับในเรื่องของ manage ของเรื่องการฝึกซ้อมและ manage เรื่องของตัวผู้เล่นที่เราจะต้องต้องต้องเฉลี่ยกันเล่นแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ การเล่นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ทีมเราก็ ค่อนข้างมั่นใจนะครับแต่ว่ามันจะต้องไปปรับในเรื่องของการซ้อมเรายังพอมีเวลาในการที่จะกลับไปซ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่เราจะรอเล่นกับเชียงใหม่เองหรือว่า เอฟ เอ ครับที่เราจะเล่นกับบุรีอ่ากบินบุรีเองนะครับ
ครับสุดท้ายครับชัยชนะนัดนี้อยากบอกอะไรกับแฟนๆม้าคะนองศึกที่ตามมาให้กำลังใจทีมวันนี้ครับพี่
ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจัดหนักเลยนะครับตีตีมาเชียร์กันถึงขอบสนามวันนี้ก็หลายๆคนก็มาให้กำลังใจนะครับทั้งทั้งตัวผู้บริหารเองแล้วก็ในส่วนของแฟนบอลเองนะครับวันนี้น้องๆทำได้ได้ดีมากแล้วก็หันอย่างก็คือเขาเขาพยายามทำให้คนแปลเขาภูมิใจนะครับในในทีมของเขาเองนะครับเขามีเอกลักษณ์การเล่นเขามีปรัชญาการเล่นของทีมเขานะครับเขาจะทำงานได้กันต่อไปเพื่อคนเมืองแปรแล้วก็ลูกหลานคนเมืองแปรคนนี้มันมียอมแพ้แน่นอนครับจะสู้เพื่อคนเมืองแปรครับผม
ครับวันนี้ก็ขอบคุณโค้ชดาร์ทครับธงชัยรุ่งเรืองเลิศครับกุนซือใหญ่ของสโมสรฟุตบอลแพร่ยูไนเต็ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ